กลุ่มที่สิบเจ็ด สามสามหนึ่งสี่สี่สองห้าห้าสามหกหกสี่เจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งหนึ่งหก สองสองเจ็ดอาจารย์เลือกสองสองเจ็ดนะคะ เราก็มาดูกันว่าสองสองเจ็ดเนี่ย เอ่อเขาต่าง เขาต่างกับกลุ่มเมื่อกี้หนึ่งสองเจ็ดอย่างไร อัตตะ เป็นดาวจันทร์ นะคะเมื่ออัตตะเป็นดาวจันทร์เนี่ยมันก็ต่างกันกับอาทิตย์ถูกไหมคะ พอมันต่างกันเสร็จแล้วเนี่ย ฐานที่สองกับที่สามเหมือนกันก็คือมีบารมีเหมือนกัน แล้วก็ มีความคล้ายกัน นะคะใน ในด้าน ตัวที่เป็นอริ ตัวที่เป็นปัตตนิ นะคะแต่ว่าดาวอัตตะเนี่ยไม่ได้ชน นะคะเรามาดูการชนของดาวอัตตะในดวงนี้ว่าชนอย่างไรนะคะ อันนี้อัตตะ เป็นดาวจันทร์ ในดวงนี้นะคะ วิ่งมาชนตนุเห็นไหมต่างกับเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้วิ่งไปชนเพศตรงกันข้ามนี่คือความต่างความเหมือนที่แตกต่างเพราะฐานสองกับสามเหมือนกัน นะคะแล้ววิ่งไปไหนก็วิ่งไปเป็นกัมมะ นะคะเรียกวิ่งมาเป็นกัมมะเราก็จะเห็นได้ว่าดาวในภพกัมมะเนี่ย ก็ เอ่อ ทำให้คนเนี่ยบ้างานมากกว่า คนเมื่อกี้เนี่ยนะคะคนเมื่อกี้เนี่ย ดวงเมื่อกี้เนี่ยไม่ ได้เป็นอัตตตนุกัมมะ อันนี้ก็หยิ่งทรนงไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใคร แล้วก็บ้างานมากกว่าคนเมื่อกี้ เราก็มาดูไอ้ดาวหีนะก็ต่างกัน นะคะดาวหีนะเนี่ยชนกระดุมพระก็ใช้เงินเปลืองเมื่อกี้คนเมื่อกี้หาเงินเก่ง แล้วก็คนนี้ก็หาเงินไม่เก่งหาเงินไม่ได้เห็นไหมมันต่างกันแค่ตัวเดียวอ่ะ ชีวิตต่างกันเลยคนนี้สุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายหมดเปลืองไปกับที่ไม่มีประโยชน์กับตัวเองนะคะแต่ก็เอ่อหาได้แต่มันยากมากหีนะลาภะเนี่ยแปลว่าหาเงินยากกระดุมพระลาภะ ก็แปลว่ามันได้แหละแต่มันได้ยากมันไม่ง่ายเหมือนคนเมื่อกี้ มาดูดาวพุธนะคะในดวงนี้นะคะทนัง มาดูดาวในภพทนังทนังก็ลงสหัชชะ คือ เลือกคนนี้เลือกไม่ใช่ควบซีซัวไปเรื่อย แล้วก็เป็นพยายะ เห็นไหม ก็คือ คนนอก ไม่ดี คนนอกก็ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเอางี้ติดโรคง่าย เห็นไหมก็คือคนนอกนำความเจ็บไข้ได้ป่วยและความเดือดร้อนมาให้เจ้าชะตา ทนางสหัชชานี่รวยนะ เลือกคบด้วยนะ เลือกคบคนเลยแต่คนที่คบเนี่ยกลับเป็นพยายะ ก็คือกลับทำให้เขาเนี่ยเดือดร้อนนั่นเอง ปิตาล่ะ คำพูดพ่อเขาเป็นยังไงเราดูนะนี่คือปิตา นะคะก็ลงพันธุก็ญาติข้างพ่อเมื่อกี้ญาติข้างแม่ นะก็ เป็นคนมีญาติเยอะ ญาติข้างพ่อแล้วก็ไปลงทาสีทาสา ก็คือเอาคนแก่ญาติพี่น้องมาเป็นบริวาร นับถือบริวารเป็นญาติพี่น้องเป็นพ่อแม่เรียกพ่อเรียกแม่ลุงป้าน้าอาพี่น้องนับถือเขา นะแล้วมาตาล่ะ แม่ ก็รักลูกรักหลานของเจ้าชะตา นะแม่เป็นคนรักลูกรักหลานแล้วก็ไปลงรับใช้เหมือนกัน ใช่ไหม คนนี้ก็คล้ายๆกันก็คือแม่รับใช้เพราะว่าฐานสองกับฐานสามมันเหมือนกัน นะส่วน โภคาโภคาของคนนี้เป็น เป็นอริ ก็คือมีอะไรมาก็ครอบครองปรปักษ์มีปัญหาคนเมื่อกี้ไม่มีปัญหา นะแล้วก็ เหมือนกันก็คือมีบารมีอริมรณะ นะแต่คนนี้โภคา นะโภคามรณะ ก็คือหากินลำบากกว่าคนเมื่อกี้นี่ นะโภคามรณะแปลว่าเมื่อแก่หากินลำบากก็ต้องเก็บออมไว้ตอนที่ยังไม่แก่ นะเมื่อแก่จะหากินลำบากแล้วก็ได้มรดกจากการตายนะต้องรอเขาตายก่อนถึงจะได้มรดก นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมัชฌิมานะคะดาวมัชฌิมาของคนเนี้ย ไปลงปัตตนิก็คือได้คู่เป็นชนชั้นกลางเห็นนะคนเมื่อกี้ปัตตนิสุภะ คนนี้ก็สุภะค่ะ ชั้นกลางแต่ว่ามียศมีตำแหน่งมีชื่อเสียงเห็นนะ มีเกียรติ เพราะดาวดาวที่มันอยู่ในดวงในดวงเนี่ยมัชฌิมาสุภะเนี่ยเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน นี่คือต่างกันไปเพียงวันเกิด ชีวิตก็ต่างกันค่ะ นะแม้จะมีฐานที่สองที่สาม คล้ายคลึงกันเพราะฉะนั้นบางทีคนเกิดสองวันเห็นไหมมันก็จะเป็นสองดวง มันก็จะเป็นแบบร่างเดียวสองดวง นะเหมือนเหมือนสวมเสื้อสองตัวอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนแปลงได้นะคะเปลี่ยนแปลงได้เราก็ต้องดูว่า คนเกิดหลังเที่ยงคืนชีวิตก็มักจะมีมากเรื่อง กว่าคนที่เกิดในเวลาปกติเพราะหลังเที่ยงคืนเป็นยามวิกาล นะคะไม่ได้ยากเพียงแต่ทายให้ถูกเท่านั้นเองเราเชื่อดวงดาวนะคะเเราไม่ต้องไปเชื่อคำพูดของเขาถ้าวันเดือนปีเกิดถูกเราก็เดาถูกค่ะ นะคะคาดคะเนได้เลยค่ะนะคะเราเราต้องมีหลักในการที่จะพูดออกไปก็คือเรามั่นใจว่าของเราถูกนะคะอาจจะยังไม่เกิดหรือเกิดแล้วเขาลืมก็ช่างเขาแต่เราต้องพูด ในตามตำรานะคะแต่หลายๆครั้งเนี่ย เจ้าชะตาจะปฏิเสธเราก็ไม่ต้องไปฟัง นะคะเราก็ถือตามดาวเพราะดาวเล่าให้เราฟังอย่างนั้น แล้วเราเป็นหมอดูนะคะเราไม่ได้หมอคลำ หรือว่าหมอล้วง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูไปตามดาวค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหวั่นไหว นะคะไม่ต้องโอ้ทำไมไม่แม่นนะคะถ้าคุณแม่นตำราเนี่ยคำว่าถูกต้องเนี่ยมันตามมาเสมอยกเว้นเราจำผิด หรือว่าเราเอ๊ะเราสับสนไม่แน่ใจ อ่ะพวกนั้นนะพอเอ๊ะปุ๊บนะหลุดเลยนะอาจารย์บอกก่อน